ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สาวผิวมันสาวผิวผสมที่มีแนวโน้มเป็นสิวง่ายนะคะ แต่ว่ารักการแต่งหน้าต้องฟังทางนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะมอจะมาพูดถึง cleansing water นะคะ หรือว่า micellar ตัวหนึ่งนะคะ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพวกเราโดยเฉพาะนะคะ รักที่จะแต่งหน้าแล้วนะคะ การล้างหน้าให้สะอาดหมดจดนะคะ นั้นสำคัญกว่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดเนี่ย หน้าของเรานะคะ ก็จะเกิดเป็นสิวได้นะคะ ซึ่งไม่โอเคมากๆเลยค่ะซึ่งก็คือตัวนี้ค่ะทะแด มันคือ cleansing น้ำแร่นะคะ La Roche-Posay นะคะ Micellar Water สำหรับ Oily Skin นะคะ หรือว่าผิวมันผิวผสมผิวที่มีแนวโน้มเป็นสิวง่ายนั่นเองค่ะ แค่ได้ยินชื่อว่าเป็น La Roche-Posay นะคะมอสก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอุ่นใจแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเวชสำอางนำเข้าจากฝรั่งเศสนะคะ ก็รู้สึกว่ามันจะต้องอ่อนโยนต่อผิวแล้วก็ได้ผลดีแน่ๆนะคะ แล้วมอสเองนะคะก็เป็นคนที่มีผิวหน้ามันอยู่แล้วนะคะ มันก็จะมีแนวโน้มเป็นสิวได้ง่ายอยู่แล้วนะคะ บวกกับแต่งหน้าหนักแล้วก็เจอมลภาวะในเมืองนะคะ เวลาไปไหนไม่ทันมอสก็แว้นมอเตอร์ไซค์ตลอดเวลานะคะ มันก็จะเฮ้ยฝุ่นควันนะแสงอาทิตย์มันก็เข้ามาทำลายหน้านะคะ คือถ้าล้างหน้าไม่ดีนี่ไปกันใหญ่เลยนะคะทำให้มอสต้องใส่ใจกับการล้างหน้าเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วถามว่าทำไมมอสถึงเลือกตัวนี้นะคะ จะบอกว่าตัวนี้เขาสามารถทำความสะอาดได้อย่าง strong มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะเขาผสานสองพลังเข้าด้วยกันนะคะ ระหว่างกลีเซอรีนนะคะกับ Micellar Water นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Glyco Micellar นั่นเองค่ะ เจ้าเทคโนโลยี Glyco Micellar ตัวนี้นะคะ มันก็จะทำหน้าที่เหมือนตะข่ายนะคะ เวลาเราเช็ดไปปุ๊บนะคะ มันก็จะช่วยดึงนะคะคราบเครื่องสำอางที่ฝังลึกบนหน้าเรานะคะ ให้ออกมาอย่างหมดจดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยังทำความสะอาดได้ง่ายแล้วก็ดีมากๆนะคะทำให้สำลีนะคะ ไม่ต้องถูบนหน้าเราเยอะเลยนะคะ ช่วยลดการเสียดสีบนใบหน้านะคะ ผิวจะได้ไม่ถูกรบกวนนะคะ สิวก็จะได้ไม่เห่อะไม่ต้องอักเสบด้วยนะคะ แล้วก็ผสานพลังกับความเป็นน้ำแร่จาก La Roche-Posay นะคะ มันก็จะช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ ก็ช่วยเป็นเกราะป้องกันให้กับผิวด้วยค่ะ มาเดี๋ยวมอนะคะ จะเช็ดทำความสะอาดให้เพื่อนๆดูสดๆไปเลยนะคะ ว่าเจ้า La Roche-Posay ตัวนี้นะคะ มันจะเด็ดขนาดไหนค่ะ ฟึบนี่นะคะหนึ่งข้างกับสำลีนะคะ แผ่นเดียวปึ๊บ เครื่องสำอางหลุดออกไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเช็ดอีกข้างนึงค่ะ ฟึบนี่นะคะ ให้ดูสำลี คือ เฮ้ย เจ้า Micellar Water ตัวนี้นะคะทำให้แบบสำลีเนี่ยดูดเครื่องสำอางออกมาได้แบบดีกว่าปกติจริงๆนะคะ ไม่เปลืองสำลีนะคะ อันนี้ confirm ก็ตอนนี้เมคอัพหลุดไปออกเกือบหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเหลือแต่แบบพวกตรง eye makeup ที่กันน้ำนะคะ อันนี้ก็ต้องใช้ eye makeup remover แยกเนาะ ฟึบมาดูสำลีแผ่นที่สองนะคะว่าเหลืออะไรอยู่บนสำลีบ้าง ฟึบ อ่ะ มาดูกัน ฟึบ อ่ะ เหลือประมาณนี้นะคะ ซึ่งถือว่ามินิมอลแล้วนะคะสำหรับคนแต่งหน้าแบบคิมเคขนาดนี้นะคะ อ่า แค่นี้นะคะก็เสร็จแล้วเพื่อนๆก็สามารถตามด้วยโฟมได้เลยนะคะ แล้วก็ทาครีมเข้านอนนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครนะคะพกเจ้าตัวนี้ไปเปลี่ยนหน้าเนี่ยก็สามารถรอให้มันแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ ซับหน้าแล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลยค่ะ ให้ดูความสะอาดนะคะ เช็ดเสร็จแล้วนะคะ เครื่องสำอางหลุดหมดเลยนะคะ แต่ว่าไม่แห้งตึงด้วยค่ะ ข้อดีเขายังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีซิงค์เป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ ซิงค์เนี่ยก็จะช่วยลดความมันบนใบหน้าของเรานะคะ ซึ่งความมันเนี่ยแหละก็เป็นสาเหตุหลักนะคะในการเกิดสิว เพราะหน้าเราไม่มันปุ๊บนะคะ หน้าเราก็จะไม่มีสิวด้วยนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ สรุปเลยแล้วกันนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้จะบอกว่าเอาง่ายๆก็คือมันดีนะคะ สามารถเช็ดความสะอาดได้อย่างหมดจดจริงๆนะคะสำลีแผ่นแรกเนี่ยก็เอาเครื่องสำอางมอสออกไปได้เกือบหมดแล้วนะแล้วก็รู้สึกถึงความแบบอ่อนโยนจริงๆนะคะ ตอนแรกที่เขาบอกว่าปลอบประโลมผิวเพราะเป็นน้ำแร่ลอรูเปอร์เซ็นต์เนี่ยมอสก็แบบ เฮ้ย มันจะอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่พอเช็ดไปแล้วก็รู้เรื่องนะคะ มันมีความแบบ soothing ผ่อนคลายแล้วก็ชุ่มชื้นไม่แห้งตึงจริงๆนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีสารกันบูด ไม่มีสารสบู่นะคะ แล้วก็ไม่แต่งสีนะคะ ก็อ่อนโยนต่อผิวนะคะ แล้วก็ทดสอบมาแล้วกับผู้ที่มีผิวบอบบางนะคะ แล้วก็ผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็ไม่แพ้นะคะ แล้วก็เฮ้ย นอกจากจะแพทย์ผิวหนังแล้วนะคะ ก็จักษุแพทย์ด้วยนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อดวงตานั่นเองนะคะ เผื่อเช็ดแล้วปึ๊บปั๊บเข้าตานะคะ ก็ตาไม่บอดนะคะ ไม่แสบตาแน่นอนค่ะ โอเค แล้วราคานะคะ ขวดนี้ สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ว่าถ้า หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ หาซื้อได้ที่บูธวัตสันนะคะ เคาน์เตอร์ในเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ Eleven Street ก็มีนะคะ แล้วก็ Lazada ก็มีเหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะมาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมีรีวิวอะไรนะคะ อย่าลืม subscribe ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ